หมอลำหมอลำ
เฮ้ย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 
โอ้นี่มันคล่องนี่มันคล่องนะเนี่ย
ท่านี้มันมีด้วยเหรอพี่
ขอดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้
เฮ้ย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 
ฮับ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 
เยอะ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 
นี่คือลีลา
ใช่เลยค่ะ
วัดบิ๊กแนะนำเลยใครทีละคนแนะนำเลยใครน่าสนใจบ้างผู้ใดในโตเกียวน่าสนใจเรียกมาโชว์หน่อย
ตอนนี้บังครับผม
สวย
เอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงภาษาผู้ชาย
ก่อน
สลับกับผู้ชาย
มา มาน้องสแตมมาลูกมา
เอาอีละ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โหได้ด้วยนี่
อันนี้ตัวแทนจากจังหวัดอะไร
โอ้มือโอ้มือคนสูงดีนะนี่ สักแค่ไถด้วยนี่สักแค่ไถ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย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 
นึกว่ายกยาดองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนต่อไปคนต่อไปผู้ชายผู้ชาย
น้องสีแกมมาลูกมาสีแกมมา
สวยมาก
เฮ้ย ฟอดงามเดี๋ยวโอ้ยมามามาเอางาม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 ลูกงาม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 
สวย
เก่งเลยวะ
เอาอีกไป
เอาอีกเอาอีก
นี่มาน้องลี่ออกมาลูกมา
โอ้
มาโอ้ย โอ้
เออเออ
เฮ้ย
โอ้
ดีดให้แบบลิซ่าแบ็คพิงค์พี่
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว